คนเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ น้องน้อยของเราหลับนะคะแม่ใหม่อุ้มแม่ใหม่อุ้มตัวนู้นก็คือแบบขนปุกปุยมากอะทุกคนดูสิหวัดดีจ้าเฮ้ยน่ารักจังเลย จับหน่อยไม่ได้เหรอ
เฮ้ยรุนแรงอ่ะ
โอ้โห แม่แดงทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ใหม่
เราอยู่ที่คาเฟ่บ้านลุง
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่มีน้องแมวอยู่ด้วย นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ นี่เลย หน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นป้ายบ้านลุงคาเฟ่ค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไปพร้อมยัง
แล้ว
ไปเข้าไปกันเกลลี่ก็จะดีใจหน่อยๆนะคะ เห็นคาเฟ่แมวเห็นน้องแมวมาต้อนรับทั้งที่บ้านตัวเองมีแมว10 ตัว <laughs> นี่ทุกคนนี่ก็เป็นจุดแบบว่าด้านหน้านะคะโอ้โหมีชิงชงชิงช้าว้าวมีน้องแมวมาต้อนรับเราด้วยทุกคน นี่ค่ะทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะ น้องแมวรอต้อนรับเราอยู่โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวนู้นก็คือแบบขนปุกปุยมากอะทุกคนดูสิเราอยู่ในห้องน้องแมวแล้วนะคะโอ้โห มีหลายสายพันธุ์มากอันนี้เป็นแมวส้มสวัสดีค่ะแมวส้มฮัลโหลโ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 ล อุ้ยตัวนี้อ้อนนะ ตัวนี้อ้อนมากเลย อุ้ยพี่ไม้พี่ไม้มันขึ้นพี่ไม้ด้วยอุ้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 ย
เฮ้ย มันฝนเล็บมันฝนเล็บ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนขนยาวๆปุกปุยมากอุ้ย
เหมือนเปอร์เซียเลย
ใช่แต่น่าจะไม่ใช่หรือเปล่าแต่ขนเขาเยอะนะ
ใช่
อุ้ยเขาเชื่องมากเลยอ่ะ เขาให้เราจับด้วยตัวนี้ก็น่ารักอุ้ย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 
<laughs> เอา
อุ้ยนี่เหมือนใช่แมวจอหรือเปล่าหรือแมวพันธุ์ อุ้ยน่ารักอ่ะตัวเธอขี้อ้อนเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แมว
โอ้โหอันนี้สีคล้ายๆไข่เจียวบ้านเรา น้องแมวชื่อไข่เจียวนะทุกคน
สังเกตเห็นว่าแมวแบบนี้มีอยู่สี่ตัว
อ๋อขนยาวๆแบบนี้ใช่ไหมมันจะใช่พันธุ์เปอร์เซียหรือเปล่า
เปอร์เซียน่าจะใช่
อุ้ย แต่น้องแบบว่าเชื่องมาก
ทำไมแมวเขาอุดมสมบูรณ์ยังไง
<laughs> ดูสิอ้วนทุกตัวเลยทุกคนหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า โอ้โหหน้าบูดแต่น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันทุกคนตัวนี้ไม่ได้มาหาเราเมื่อกี้
อ๋อสกอตกลับบ้านเอา
นี่ แท้แดนเฮ้ยน่ารักจังเลยสีน่ารักมาก
แมวรุนแรงอ่ะ
เออ พี่ไม้บอกตัวนี้รุนแรงเป็นยังไงอะ
รุนแรงอ่ะเล่นรุนแรง
<laughs> ตบตบตบจับหน่อยไม่ได้
อ๋อ
<laughs> จับหน่อยไม่ได้เหรอ
เล่นรุนแรงอ่ะโอ้โอ้หยิ่งด้วย
โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จับได้ไหม น่าจะไม่ได้หน้าเขาแบบโหดๆ
อืมอ่าอันนี้พอได้เล่นอันนี้พอได้เล่นอันนี้
เขาดมอยู่ ตัวนู้นตัวนู้นไม่เอา
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> รุนแรงรุนแรง
ฉันจะนอนฉันจะนอน ทุกคนเขามีบ้านแบบมีประตูแบบนี้ให้แมวแบบเข้าไป
ข้างในห้องแมวอืม
อีกห้องนึง อ๋อห้องแมวอีกอันนึงใช่ไหมโอ้โห เลิศมาก
อันนี้ใครเอาอะไรมาวางไว้เนี่ย
เออที่อยู่แมวน่ารักอ่ะชอบขนยาวๆอ่ะทุกคน แดนฮัลโหล น่ารักทุกตัวเลย นี่นะคะตอนนี้เรามาพักที่โต๊ะม้าหินอ่อนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยววางของแล้วก็จะเดินไปสำรวจนะคะพี่ใหม่
ใช่
ไปค่ะ เราจะเข้ามาด้านในกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ว้าวโอ้โหมีของเล่นให้เล่นด้วยไปเดี๋ยวเราไปสั่งเมนูน้ำกันทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เมนูอาหารเยอะมาก นี่นะคะ ระหว่างที่เราสั่งน้ำนะคะ เราก็จะมานั่งเล่นอันนี้ เป็นเกมความรู้นะคะทุกคนแบบนี้นะ สมัยก่อนดังมาก ฮิตมากนะคะเกมแบบนี้ใช่ไหม เป็นไงคะคุณชายไหมดูแลน้อง <laughs> น้องจะหลับแล้วทุกคน โอ้ณดลจะหลับแล้วนะคะนี่ หลับเลยหลับเลย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มานั่งเล่นของเล่นกันค่ะทำมาเล่นของเล่นนะคะแล้วก็กำลังเก็บอย่างเป็นระเบียบนะคะส่วนพี่ใหม่กับเกลลี่ก็ไปถ่ายรูปด้านนอกค่ะทุกคน
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ เป็นไงบ้างพี่ใหม่ อร่อยไหมคะน้ำร้านนี้ อร่อยเลิศเลยนะคะ แล้วก็น้องเกียร์ชอบไหมโอเคนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะคาเฟ่บ้านลุงนะคะ สามารถมาได้นะที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ น้องน้อยของเราหลับนะคะแม่ใหม่อุ้มแม่ใหม่อุ้ม <laughs> น้องณดลหลับแล้ว